สวัสดีค่ะ ต้องบอกว่าหนีห่าวสิเนาะวันนี้นะคะ9ไปกับเมี่ยวพาทุกคนมาทานที่ร้านเชฟแมนค่ะ เป็นร้านอาหารจีนฮ่องกงที่อร่อยมากๆ กันที่ร้านเชฟแมนนะคะ สาขาสาทรค่ะ ที่โรงแรมเวสตินค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันพิเศษที่เราจะมารีวิวกัน ในมื้อเที่ยงก็คือติ่มซำค่ะ ติ่มซำที่เชฟแมนเนี่ยนะคะก็มีเวลา 2 รอบนะคะ ใครที่จะทานเนี่ยแนะนำให้จองมาก่อนนะคะ รอบแรกเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่ 11 โมงถึงบ่ายโมงนะคะ รอบที่2เนี่ยก็เริ่มตั้งแต่ประมาณบ่ายโมงครึ่งถึงบ่าย2เนี่ยเป็นต้นไปนะคะ ก็แนะนำเลยว่าถ้าใครจะมาเนี่ยนะ เมนูที่เราจะต้องจองไว้ก่อนเนี่ยนะเป็นเมนูยอดฮิตก็คือเป็ดปักกิ่งหมูกรอบหรือว่าซาลาเปาหิมะนะ ถ้าใครจะมาทานเนี่ยต้องจองก่อนเลยนะคะ เพราะว่ามันหมดเร็วมากเดี๋ยวจะอดกินนะ เดี๋ยวเรามาดูเมนูกันดีกว่า เมนูของที่นี่นะคะน่าทานมากๆเลยนะคะว่าเวลามาถึงเนี่ยก็จะมีเป็นแผ่นพับให้ดูแบบนี้นะคะ อย่างเมนูที่น่าสนใจเนี่ยก็จะเป็นขนมจีบเป๋าฮื้อ หรือว่าเป็นฮะเก๋าทัฟเฟิลหรือว่าจะเป็นพวกเกี๊ยวเจียน ซาลาเปาหิมะเอยซาลาเปาหิมะไส้นมนะคะก็จะมีพวกเกี๊ยวน้ำหูฉลาม ฮะเก๋าหูฉลามก็น่าทานเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะมีพวกก๋วยเตี๋ยวหลอดเนาะก๋วยเตี๋ยวหลอดกุ้งทอด และก๋วยเตี๋ยวหลอดที่น่าสนใจที่เราสั่งวันนี้คือก๋วยเตี๋ยวหลอดกุ้งทอดข้าวเหนียวดำนะคะ ก็จะมีก๋วยเตี๋ยวหลอดงาดำด้วย เรียกได้ว่าเมนูติ่มซำที่นี่เนี่ยหลากหลายแล้วก็ แปลกๆด้วยนะมีแบบเกี๊ยวปูอะโวคาโดอะไรอย่างนี้นะคะ ก็น่าทานมากเลย นอกจากเมนูติ่มซำแล้ว เมนูในมื้อหลักนะคะ เมนูหลักๆอย่างในเล่มนี้นะคะ เราก็สามารถสั่งได้เหมือนกันนะคะ ฮ่องกงเป็ดปักกิ่ง หรือว่าซุปพระกระโดดกำแพง ซุปหูฉลาม รังนก เป๋าฮื้อกระเพาะปลาปิงทะเลตัวใหญ่ ๆ เลยนะคะ แล้วก็งานเต้าหู้งานหมูก็มา หรือว่าอาหารทะเลเนี่ยเราเลือกเป็นเนื้อปลาต่างๆ เราก็เลือกเป็นวิธีทำนะคะ ปลาก็มีปลาเก๋าปลาบู่ กุ้งลายเสือ หรือว่าอาหารทะเลต่างๆ เรียกได้ว่าเมนูเนี่ยน่าทานมากๆเลยนะคะ ขนาดผักยังน่ากินเลยค่ะ
โอ้โห เชฟแมนนี่นะอาหารเนี่ยเราสั่งไม่นานก็มาเรียบร้อยนะฮะแล้วก็เมนูที่เราสั่งเนี่ยอันนี้เราจองกันไว้ก่อนนะครับก็จะเป็นหมูกรอบๆนะฮะหนังกรอบๆเลยนะฮะอันนี้เป็นหมูกรอบแล้วก็อันนี้ก็เป็นซาลาเปาหิมะนะครับ นี่เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าซาลาเปาหิมะเนี่ยที่เนี่ยเนื้อมันแน่นข้างในมีอะไรนะครับ โอเคนะฮะผมค่อยๆตัดนะครับค่อยๆตัด โอ้ยเนื้อมันจะแบบ ฟูๆนะฮะกรอบๆนุ่มๆข้างในเป็นไส้อะไร โอ้โห น่าทานมากนะเป็นไส้หมูแดงเยิ้มๆเลยนะครับสุดยอดมากครับ
เมนูที่รอคอยเอาตรงๆเมี่ยวชอบทานมากๆคือซาลาเปา หิมะของที่นี่นะคะ กรอบนอกนุ่มในไส้หมูแดงดีมากลูก เป็นคนชอบกินซาลาเปาหมูแดงอันนี้คือแบบ the best in Thailand แล้วบอกเลย อร่อยอะใครมาเชฟแมนห้ามพลาดเลยนะก็ไส้เนี่ยเยิ้มๆอร่อยมาก แล้วก็อยากจะให้ดูนิดนึงว่าความกรอบของ crust เนี่ย มันกรอบแบบ flaky แบบนี้เลยอะคือกัดแล้วแบบ กรอบนอกนุ่มในแล้วแบบหอมหมูแดงมาก
ก็เป็นหมู3ชั้นนะครับดูด้านบนผิวนะฮะผิวนี่เป็นแบบบางกรอบนะครับ เดี๋ยวเราต้องจิ้มกับซีอิ๊วดำนะครับนี่ เยิ้มเดี๋ยวเรามาชิมหมูกรอบกันดีกว่ามันจะสะเทือนหรือเปล่า ไม่ต้องสั่งหมูหันนะฮะหมูกรอบก็พอฮะกรอบสะเทือนถึงสมองเหมือนกันฮะ อันนี้ก็เป็นเมนูเด็ดนะครับก็มาเป็น portion เล็กๆนะฮะเพราะว่ามันเลอค่ามากนะฮะดูที่นี่เนี่ยอันนี้คือเมนูขนมจีบกุ้งเป่าฮื้อนะฮะเขามาแบบเป่าฮื้อแบบเป็นตัวเลยนะฮะแบบตัวไม่ใหญ่มากเป็นตัวเล็กๆนะครับ ก็1 portion สำหรับ1คน1คำพอดีนะฮะเดี๋ยวเราลองมาชิมดูก่อนดีกว่าว่า ขนมจีบกุ้งเนี่ยอร่อยหรือเปล่า เป็นขนมจีบกุ้งนะฮะเนื้อนุ่มๆเละๆแล้วก็ราดด้วยซอสเป่าฮื้อ มีกลิ่นคาวของเป่าฮื้อนะฮะแล้วก็นี่เป่าฮื้อแบบ ทั้งตัวเลยนี่ ทั้งตัวเลยเต็มคำเลยดีไหม เป่าฮื้อ เป่าฮื้อแบบ หนึบหนึบ นุ่มๆ มันเคี้ยวแล้วมันเด้งดึงเด้งดึงนะครับก็ผมบอกเลยว่าเมนูจานนี้คุ้มนะครับ268 บาทนะครับ นี่ ก๋วยเตี๋ยวหลอดนะครับ เมนูนี้เรียกว่าก๋วยเตี๋ยวหลอดไส้กุ้งข้าวเหนียวดำนะครับ ชื่อเต็มๆ เนื้อแป้งด้านนอกเนี่ย จะเป็นแป้งก๋วยเตี๋ยวหลอดเนาะข้างในนี่จะเป็นแบบ เป็นเหมือนแป้งทอดกรอบมาก แล้วก็ด้านในจะเป็น เนื้อกุ้งนุ่มๆหวานๆนะครับ ซอสที่นี่ไม่ค่อยเค็มผมว่ามันลงตัวกลมกล่อมดีมากนะเมนูนี้ที่อื่นไม่ค่อยมีส่วนมากจะเป็นเมนูที่อื่นจะเป็นแบบ ก๋วยเตี๋ยวหลอด ก๋วยเตี๋ยวหลอดไส้กุ้งอะไรประมาณนี้นะครับแต่ที่นี้แปลกดีฮะแนะนำเพื่อนๆนะครับเมนูนี้ แล้วก็นี่ฮะผมขอรีวิว ต่อเลยนะครับอันนี้ฮะ กุยช่ายนะครับ กุยช่ายที่นี่เนี่ยเดี๋ยวเราต้องมาสัมผัสดูก่อนว่า เนื้อแป้งเนี่ย บางหรือเปล่านะครับเพราะว่า กุยช่ายเนี่ยเขาจะแบบไม่ต้องทอดแบบน้ำมันท่วมนะครับก็จะทอดแบบ เขียนบนกระทะนะครับก็แป้งไม่ได้หนามากไส้กุยช่ายแบบแน่นๆเลยนะฮะ เดี๋ยวเราลองมาชิมดูสักครึ่งหนึ่งก่อน ว่ามันเป็นไง จะได้สัมผัสเนื้อของตัวแป้งด้วยว่าแป้งที่นี่เนี่ยนุ่มหรือเปล่านะครับแต่เท่าที่ดูนี่บางนะฮะเดี๋ยวผมขอใส่เช็คโชว์นิดนึงนะครับปรุงรส แป้งไม่เหนียวนะครับจะเป็นแป้งแบบนุ่มๆแล้วก็มีความกรอบตรงผิวแป้งที่เอาไปเจียนบนกระทะนะครับแล้วก็ด้านในเนี่ย จะได้ กลิ่นกุยช่ายแบบขึ้นจมูกเลยนะฮะพร้อมกับหมูสับด้วยครับ เข่งของนึ่งของเชฟแมนเนี่ยก็จะแตกต่างจากเข่งคนอื่นกันนะเป็นทรงแปดเหลี่ยมนะครับดูควันเรามาดูกันข้างในก็เลย โอ้ ขนมจีบกุ้งไส้ยักษ์ดูกุ้งเลยครับข้างบน ลูกหนึ่งหนึ่งตัวเลยนะตัวกุ้งแบบเต็มเต็มเต็มคำเลยนะครับลูกโตๆนะนี่ครับ ดูเพื่อนๆดูสิครับโตขนาดไหนดูฮะโตกว่าช้อนอีกครับแล้วก็ด้านบนนี้ top up ด้วยกุ้งทั้งตัวนะฮะด้านล่างนี่ก็จะเป็นกุ้งสับผสมหมูนะครับ เดี๋ยวเรามาลองมาชิมดูกัน เดี๋ยวผมจะหั่นข้างในให้ดูเดี๋ยวผมจะหั่นไส้ข้างในให้ดูนะฮะเดี๋ยวเราเอาตัว top up กุ้งตัวนี้ออกกันโอ้โหเขาแบบเอากุ้งฝังลงไปข้างในเลยเนี่ย นี่ข้างในก็จะเป็นแบบ เป็น มีกุ้งแล้วก็มีหมูสับนะครับ เดี๋ยวเราลองมาชิมดูว่า ขนมจีบกุ้งที่นี่เนี่ยหวานเปล่านะครับซอสเปรี้ยวนิดนึงนะครับ อร่อยอ่ะ เมนูที่สองนะครับสำหรับเมนูหนึ่งนี่ก็คือฮะเก๋านะครับ
เก๋า เก๋าเก๋าใครไม่เก๋า
ใครไม่เก๋านี่ผมเก๋านะฮะ นี่ฮะก็เป็นฮะเก๋าแบบเต็มคำนะครับเดี๋ยวเรามาดูไส้ด้านในหน่อยดีกว่าไหม ว่าไส้ด้านในเนี่ย เป็นยังไงบ้าง ก็โอ้โห กุ้งทั้งนั้นฮะ เท่าที่ผ่ามานี่จะกุ้งน่าจะประมาณแบบ2ตัวนะครับ แล้วก็ด้านในนี่จะอมน้ำซุปนิดนึงครับเดี๋ยวเรามาชิมกันแบบกุ้ง ทั้งคำตัวฮะเก๋าเลยเดี๋ยวผมใส่ ซอสเปรี้ยวนิดนึงนะครับโหฮะเก๋าลูกใหญ่มากนะฮะแบบเต็มช้อนล้นทะลักช้อนเลยนะครับ ฮะเก๋าเป็นแบบ เต็มปากเต็มคำนะฮะแป้งบาง และก็เหนียวนุ่มนะครับด้านในเนี่ย จะมีน้ำซุป ของตัวเนื้อกุ้งนะฮะจะมีความหวานแล้วก็กุ้งเนี่ยแบบเด้งๆกรุบๆกรอบๆเลยนะฮะแบบเต็มคำเคี้ยวทั้งคำมีแต่กุ้งไม่มีแป้งเลยครับ อีกเมนูหนึ่งที่เป็นเมนู basic แต่ถ้าเชฟแมนนี้รับรองไม่ผิดหวังครับ เชฟแมนเนี่ยเขาทำเมนูได้น่าทานมากนะฮะแบบ มีภาพถ่ายแบบสีๆเลยนะให้เราเห็นแบบมันจะได้เย้ายวนใจยั่วน้ำลายนะคะต่างจากที่อื่นเนี่ยที่เขาจะเป็นแบบเมนูที่เป็นแบบเป็นรายการบางทีเราอ่านแล้วเราก็ไม่เข้าใจนะว่ามันหน้าตาแบบไหน น่าทานหรือเปล่านะครับแต่ว่าที่นี่เนี่ยดูภาพเนี่ยเป็นภาพสีเลยมีรูปภาพให้เรียบร้อยมีคำบรรยายพร้อมนะฮะมันก็ทำให้เรา ได้เห็น เมนูที่เราอยากจะสั่งเนาะว่ามันน่าทานแค่ไหน ก็เดี๋ยวอาจจะต้องเพิ่มเติมนะฮะเพราะว่าเราสั่งมา 5-6 รายการแล้วเรายังไม่ค่อยอิ่มนะฮะเพราะว่าเป็นคนทานจุนะครับ เดี๋ยวอาจจะสั่งเป็นโจ๊กดีกว่าเนาะ ก็มาร้านอาหารจีนสไตล์ฮ่องกงแล้วก็ต้องแบบสั่งโจ๊กไข่เยี่ยวมานะฮะแล้วก็เดี๋ยวอาจจะสั่งฟองเต้าหู้ทอดเพิ่มขึ้นอีกสักเมนูหนึ่ง มีปลาต้องโกตัวยาวตัวใหญ่ด้วยเนาะเดี๋ยวจะลองดู ว่าเป็นยังไงบ้าง
โอ้ยทำไมอันนี้มันใหญ่มากเลยอ่ะ มันใหญ่เบ้อเร่อบ้าเลยอ่ะแล้วแบบดูข้างในมันดูเหมือนแบบ กุ้งเยอะมาก พระเจ้าช่วยอันนี้คือฟองเต้าหู้ห่อกุ้งนะคะห่อกุ้งจริงไม่มีอย่างอื่นเลยอ่ะ น่าทานเปล่าพี่ก้าวดูพี่ก้าวได้ยินเสียงไหมนี่เดี๋ยวเราจะกัดให้ฟังนะ อันนี้นะคะเราก็จิ้มน้ำจิ้มบ๊วยนิดนึง มันจะต้องกรอบมากแน่ๆเลยทุกคน ร้อนมาก อร่อย
เมื่อกี้เมี่ยวยังกัดยังไม่กรอบนะฮะเดี๋ยวผมมาเอาไมค์มาอยู่ใกล้ๆเพื่อนๆจะได้รู้ว่ามันกรอบแค่ไหนนะครับ ผมพยายามขนาดนี้นะครับเพื่อให้เพื่อนได้ยินเสียงความกรอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ มาทานอาหารจีนต้องทานโจ๊กนะฮะแล้วก็โจ๊กของเชฟแมนนี่เหมือนเราทานที่ฮ่องกงยังไงอย่างนั้นเลยนะฮะอันนี้เป็นโจ๊กไข่เยี่ยวมานะครับมากับเครื่องเคียงนะฮะกรอบๆแล้วก็อันนี้ครับมาแล้วปาท่องโก๋ยักษ์นะฮะ ก็ ทานโจ๊กต้องคู่กับปาท่องโก๋นะฮะจะได้เข้ากับบรรยากาศเหมือนเราทานอยู่ที่ฮ่องกงเลยนะครับแต่ปาท่องโก๋ที่นี่แบบตัวยักษ์จริงๆนะฮะดูเต็มหน้าเลยฮะ ตอนแรกนึกว่าขนมปังฟาร์มเฮาส์นะฮะแต่ไม่ใช่อะมันเป็นปาท่องโก๋นะครับ แล้วก็ วันนี้เนี่ยผมสั่งเป็นโจ๊กไข่เยี่ยวม้านะฮะเดี๋ยวอยากให้เพื่อนๆดูว่า ไข่เยี่ยวม้าเนี่ยมันไข่เยี่ยวม้าจริงๆนะฮะมาเป็นแบบเป็นลูกเลยนะครับ นี่ฮะแบบลูกแล้วก็ผ่าเป็นซี่ๆเลยนะครับ แล้วก็ความเนียนเนี่ยของเนื้อโจ๊กนี้ก็เนียนนะครับ เนียนแต่ยังไม่ถึงกับเละนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมดูก่อนโจ๊กเนี่ยจริงๆเนี่ยมันต้องแบบ มีความหวานของน้ำซุปโจ๊กแล้วก็ความเนียนของตัว เนื้อข้าวนะครับ เขาใส่ขิงซอยด้วยอยู่ในนี้แบบซอยแบบบางๆนะไม่ได้ซอยเป็นแบบชิ้นใหญ่นะ แทบจะไม่รู้สึกเลยว่ามันมีขิงอยู่ด้านในด้วยก็เป็นเมนูที่แบบอร่อยมาก ของผมเนี่ยจำได้ตอนเด็กๆนะเวลา พ่อซื้อโจ๊กมาให้ใช่ไหมครับแล้วผมก็จะเอาปาท่องโก๋แต่บ้านเราสมัยก่อนตัวมันจะเป็นปาท่องโก๋ตัวเล็กๆเนาะไม่ได้เป็นปาท่องโก๋ตัวใหญ่แบบนี้ แล้วเราก็จะจิ้มลงไปในโจ๊กแบบนี้นะครับ นี่จิ้มลงไปในโจ๊กแบบนี้นะครับ อร่อยมากอ่ะ เมนูโจ๊กเนี่ยไม่ได้อยู่ใน รายการติ่มซำนะฮะเราต้องสั่งกับเชฟต่างหากนะครับ ขอแนะนำเพื่อเลย เขามีโจ๊กปลาด้วยนะครับแต่ว่าวันนี้ผมเลือกเป็นโจ๊กไข่เยี่ยวม้า ของคาวเสร็จก็ต้องมาตบท้ายด้วยของหวานนะฮะเชฟแมนนี่ของหวานมาแบบเป็นเล่มเลยนะฮะเมนูแบบเป็นเล่มจริงๆนะครับ อันนี้เป็นพานาคอสต้านะครับบัวลอยไส้งาดำ บัวลอยไส้ ไหลนะครับมีไส้ลูกบัวด้วย นี่มีอะไรเนี่ยสาคูมะพร้าวอ่อนหน้าตาเหมือนพิซซ่าออกเป็นพิซซ่ากล้วยจริงๆด้วย ที่นี่ราคาไม่แพงนะแล้วก็น่าทานมาก เมนูหนึ่งประมาณแบบ 8-90 บาทเองนะครับ นี่ครั้งที่แล้วนี่ผมทานเมนูนี้แบบ เหมือนมีกลิ่นยาจีน มากๆนะฮะเฉาก๊วยนะครับสาคูแคนตาลูปวุ้นมะละกอ ใส่ไอศครีมก็มีนะครับ เมนูของหวานเยอะจริงๆครับเชฟแมนนะไม่ผิดหวังนะครับ ทานของคาวแล้วก็ต้องตบด้วยของหวานนะครับก็เมนูวันนี้ผม <laughs> ไม่สามารถสั่งของหวานได้ทั้งเล่มนะฮะก็ใส่สั่งเป็นสาคูแคนตาลูปนะครับอันนี้ก็เป็น นมสดหรือกะทิเนี่ยเดี๋ยวลองมาชิมดูก่อน เป็นน้ำกะทิครับ ก็เป็นสาคูเม็ดนุ่มๆเนียนๆกับน้ำกะทิแล้วก็แคนตาลูปเป็นแบบลูกๆเลยนะครับ หวานไปนิดนึงนะเดี๋ยวใส่ต้องเติมน้ำแข็ง
อร่อยมากเลยครับเชฟแมน ก็ฝากเชฟแมนไว้นะคะ เป็นทางเลือกร้านอาหารจีนที่อร่อยในกรุงเทพ แล้วก็ฝากทุกคนเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ Subscribe ให้เราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย